อืม ร้อยสามสิบปอนด์อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ซื้อดีมีนักและเมื่อเราเปิดออกมา วิบวับวิบวับ <laughs> อ๋อ ถ้าราคา ร้อยสามสิบ ปอนด์หรอ ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทอะ อยากจะให้ทำข้างหลังสวยกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ แต่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ LaLaLeng อีกแล้ว และวันนี้เล้งก็กลับมาเอาใจพ่อมดแม่มด แล้วก็มักเกิลทั้งหลายแหล่อีกแล้ว เล้งก็จะมารีวิว Diadem ของ Ravenclaw นั่นเอง นะก็จริงๆอันเนี้ยเล่าให้ฟังนิดนึงกว่าเล้งจะได้มาค่อนข้างนานเลยทีเดียว เพราะว่าเนื่องจากว่าคือเล้งอาจจะไปซื้อที่ร้าน Noble Collection แล้วพอไปถึงอ่ะก็แบบยืนลังเลลังเลอย่างงี้ใช่ป่ะ เอออะไรอย่างงี้ก็อืม ร้อยสามสิบปอนด์อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ซื้อดีมีนะก็เลยถามแฟนๆบอก เอ้ย รอ รอเงินเดือนออกก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวให้มาซื้ออะไรอย่างเงี้ย เราก็ อ่ะ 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 เออ โอเค มันก็คงไม่หมดหรอก แม่งต้อง ร้อยสามสิบ ปอนด์จะหมดได้ไง ปรากฏพอจะไปอีกที หมด ก็เลยไปดูในเว็บไซต์ ก็หมด หมดทุกที่เลย แล้วก็พอกุมภามีนาโควิดมันก็เริ่มแบบกระจุยกระจายใช่ไหม มันก็ เออ ร้านมันก็ปิดหมดเลย แล้วก็ไม่มีผลิตแล้ว สั่งออนไลน์ก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ จนกระทั่งมาวันถึงตอนเดือนสิงหาช่วงต้นเดือนเนี่ย ก็ได้รับเมลว่าแบบ เฮ้ย มันกลับมาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็กำลังจะซื้อ ปรากฏแฟนไปซื้อมาให้ก่อน เซอร์ไพรส์ บอกว่าเป็นของขวัญช่วงที่แบบเราเหนื่อยล้า <laughs> ผ่านช่วงยากช่วงวิกฤตมาอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบ เออ ซื้อให้เป็นของขวัญเนาะ เราก็เลยเออดีใจมากเลยเนาะ ในที่สุดเราก็ได้มามาครอบครองแล้ว นี่ คือเล้งต้องบอกก่อนว่าเล้งแกะออกจากกล่องพัสดุแล้ว เพราะว่าเราจะเช็คของก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันเป็นลงเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย จะได้ return ได้ทันก่อนที่จะมาทำคลิปเนาะ แต่ว่าข้างในก็คือเล้งก็ห่อให้เป็นเหมือนเดิมเนาะ แบบนี้ ให้ดูกัน ก็คือข้างในมันก็จะมาเป็นห่อพลาสติกแบบนี้ แล้วก็มี bubble กันกระแทกแบบนี้เนาะ ด้านล่างอ่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ ผ้ามันๆเหมือนผ้า อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรอะ อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่มันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆผ้าไหมนะ ให้ feeling อารมณ์แบบเงาเงาลื่นๆ แล้วก็ข้างในตอนนี้ Noble Collection อ่ะ ผลิตภัณฑ์ของเขาเขาจะมักจะแทรกอีตัวเนี้ยมาเป็นเหมือนกับแบบแคตตาล็อกว่า เอ้ย มีอะไรใหม่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเอาให้ดู แบบนี้แบบนี้เนาะ เขาก็จะแบบ เออ นี่มีของใหม่ มีตุ๊กตาใหม่ มีหมากรุกใหม่นะ หลอกเงินเราต่อนั่นเองค่ะ อ่ะ โอเค เรามาแกะดูกันนะ ก็ ก็จะเป็นพลาสติกใสปกตินะ แล้วก็แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็น bubble คุม ตัว เอ่อ กันกระแทกอีกทีนึงเนาะ แล้วก็ แกะกระแทกออกมาก็จะมีกระดาษ สีดำห่อมาให้อีก และเมื่อเราเปิดออกมา โอ้ สวยมากเลย ข้างหน้านะ เดี๋ยวขอดูข้างหน้าก่อน สวยงามแบบไม่ถึงไงเดี๋ยวให้เห็นทั้งหมด นี่ เนาะก็เอ่อ เดี๋ยวเล้งพูดทีละส่วนละกันเนาะ ก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า Blue Sapphire เนาะ เป็นเพชรสีฟ้าเนาะ ก็เป็นสีประจำบ้าน Ravenclaw เนาะ เอ่อตัวรอบๆเป็นปีกเนี่ย มันจะเหมือนแบบ มีขนนกแบบ เชื่อมแต่ละซี่กะของมันอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีเพชรอะประดับอยู่ล้อมรอบเลยเนาะ แล้วก็ค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียว เพราะว่ามันแบบมันวิบวับมันเนี่ยอยากให้ดูวิบวับวิบวับ
เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับ
เนาะแล้วก็มีตัวห้อยๆแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีเพชรสีฟ้าเป็น blue sapphire ห้อยลงมาอีกสองเม็ดนั่นเองจริงก็ไม่ใช่ไม่ใช่เพชรอะนะ มันก็พลาสติกนั่นแหละที่แต่เขาทำสวยดีนะ ข้างบนก็จะเป็นหัวของ Raven เนาะข้างล่างเขาจะเขียนสโลแกนไว้ว่า Wit beyond measure is man's greatest treasure คือหมายความว่าเอ่อปัญญาสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดทั้งปวงเนาะการเป็นมีความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดอะไรประมาณนั้นเองนะอ่ารอบตัวโครงของมันเนี่ยเล้งไม่แน่ใจว่ามันเป็น เงินหรืออะไรแต่เล้งขอกดข้อมูลดูก่อนเนาะอ่านี่ไง คือเป็น silver plate plus เนาะก็เหมือนกับเป็นเงินนั่นแหละ ตัวข้างหลังเป็นสิ่งที่เล้งอาจจะ ไม่ใช่ไม่ประทับใจแต่คิดว่าถ้าราคา
หืม
หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์แล้วประมาณ ห้าพัน กว่าบาทอะอยากจะให้ทำข้างหลัง <laughs> สวยกว่านี้อีกนิดนึงเนาะแต่โอเคไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปดูข้างหลังอะไรมากมายอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเล้งจะลองใส่ให้ดู อ๋อ <laughs> เวลาใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนมีเพชรอะตกลงมาข้างหน้าแบบนี้เนาะตรงกลางหน้าผากแบบนี้ สวยดีอะชอบมากเลย ฮ่า <laughs> นะก็โอเคแหละไม่อยากใส่เยอะเดี๋ยวมันจะหมองเดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาดก่อนแล้วก็มันก็จะมาในกล่องที่เมื่อกี้สักครู่นี้เล้งเปิดให้ดูเนาะมันก็จะเป็น กล่องตัวเอ่อ Ravenclaw เป็นสัญลักษณ์ของบ้าน Ravenclaw ข้างหน้าเนาะแล้วก็ทำลวดลายเป็นแบบสีเงินสะท้อนแสงแบบนี้เนาะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะเอ่อกล่องเป็นกล่องกระดาษแข็งแข็งมากเนาะแล้วก็จริงๆกล่องเนี่ยข้างในก็จะเป็นตัวผ้าคล้ายๆผ้าต่วนคล้ายๆผ้า กึ่งอารมณ์แบบให้ให้ความรู้สึก texture เหมือนผ้าไหมผ้าอะไรที่แบบมีความหรูหราเนาะแล้วเขาก็เป็นแท่นที่เอาไว้ให้ใส่ Diadem ลงไปเนาะอยากใส่ให้ดู นี่ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะดูทุกคนคือเล้งชอบมากเลย เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเล้งแค่ติดใจเรื่องข้างหลังนิดเดียวแต่นอกนั้นทั้งหมดอ่ะคือเล้งแบบโอเคกับมันมากเลย ทั้งรายละเอียดของเทียร่าเองตัวแล้วก็ตัวกล่องเองเนาะข้างในก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Ravenclaw เนาะแล้วก็เอ่อเวลาปิดกล่องอ่ะก็จะได้ลักษณะความแบบเหมือนกล่องสมบัติอะไรสักอย่างที่แบบ เออนึกออกไหมแล้วเวลาเปิดมาเวลาตั้งโชว์ก็จะ ตั้งโชว์แบบนี้จริงๆเนื้อเรื่องของเอ่อเจ้าตัว Diadem ตัวนี้เนี่ยก็คือโรวิน่าเรเวนคลอก็สร้างเอาไว้ใช่ไหมเพื่อเป็น ทรัพย์สมบัติสักอย่างเราก็ไม่รู้นะ detail ลึกๆเราก็ไม่รู้แต่ว่ารู้ตอนที่ว่าเพราะมันออกมาในในช่วงของที่ว่าเอ่อ Harry แล้วก็เพื่อนๆไปตามหา Horcrux ใช่ไหมแล้วอีตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน Horcrux ซึ่งทอมริดเดิลหรือโวลเดอมอร์เนี่ยเป็นคนที่ไปคาดเค้นจากลูกสาวของโรวิน่า น่าจะใช่นะ daughter คือไปคาดคั้นว่าเออเนี่ยมันอยู่ไหนอะไรยังไงก็ไปคาดคั้นมาจนได้แล้วก็สร้างเจ้าอ่า Diadem ตัวนี้เป็น Horcrux อีกชิ้นหนึ่งหนึ่งในเจ็ดชิ้นที่โวลเดอมอร์สร้างขึ้นเนาะแต่เป็น Horcrux ชิ้นที่สวยที่สุดแล้วก็ <laughs> แพงที่สุดในของสะสมเลยนะของแฮร์รี่ พอตเตอร์ซึ่งแบบเล็งตั้งแต่พอได้อันนี้มาก็คิดเลยว่า เดี๋ยวจะต้องไปเก็บ Horcrux ให้ครบทั้งหมดเลยเจ็ดชิ้นเนาะใครอยากให้เล้ง ไปเหมามาเนาะคอมเมนต์มาข้างล่างเลยแล้วอยากให้เล้งรีวิวก็บอกมาได้อีกเช่นเดียวกันเนาะก็ <sighs> ปลื้มใจปลื้มใจมากเลยที่ได้ตัวนี้มาเนาะก็แบบรอมานานอะคิดดูดิรอตั้งแต่มกราจนจนสิงหาถึงจะมีของอะเออก็แบบดีใจมากตอนนี้คือนั่งปลื้มปิ่มอยู่ก็ แค่นี้แหละวันนี้ไม่ได้มายาวอะไรมากมารีวิวให้มันแบบแชร์ความปลาบปลื้มปิติ <laughs> ในการที่ได้ของมาสักทีเนาะก็ใครที่ชอบให้เล้งทำอะไรแบบนี้หรือทำอะไรเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ Harry หรือลอนดอนเนาะแล้วก็ช่วงนี้เล้งก็รีวิวเครื่องสำอางด้วยใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้นี้ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอไปนอนกอด Diadem ของ Ravenclaw สวยๆก่อนแล้วกันอุ๊ <laughs> ไปก่อนละสวัสดีจ้า ดื้อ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  ดื้อ ดื้อดื้อ ดื้อดื้อ